พ่อใหญ่จิม
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับผู้ใหญ่เหมานะครับผม
วันนี้พ่อ
สวัสดีพาไปใส่เนาะ
ผู้ใหญ่จะพามา
มานี่แล้วละครับนี่แหละครับแม่ครัวกันล้างจานแล้วสักวันต้องขึ้นเมื่อนะครับ
อืม
เอาเชิญไทยเลยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
อันนี้เป็นประเพณีบ้านเฮาเนาะ
ครับครับครับ
ในการทำบุญวันเข้าพรรษา
เรียบร้อยล้างเรียบร้อยจากขึ้นเมื่อ
โอ้เป็นการร่วมด้วยช่วยกัน
ครัวพรลื่นเริง
ครับผม
คอเขียวนะแม่
เกี่ยว
<laughs>
ครับ
นี่ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับ หลังจาก
ยูทูบเบอร์นะครับทุกคนก็ขอให้ได้บุญได้กุศลหลายๆได้อมาเฮ็ดบุญร่วมกันนะครับผม
ครับผม
ครับสุขสุขคนครับ
ซุปีบ่มีกล้องปีนี้มีกล้องแล้วเป็นจั่งใด
ครับมันก็ตื่นเต้นเขินๆนั่นแหละครับ มันบ่เคย
สำหรับในการที่พี่น้องยูทูบเบอร์เขาอาจจะมีภาพมีอย่างออกไปนี่ทางผู้ใหญ่บ้านได้แจ้งพี่น้องเพิ่นแล้วบ่
เขาก็ ครับผมแจ้งแล้วครับเพิ่นก็มาทำในเรื่องที่สิ่งที่ดีเนาะ
อ๋อ
ทำดีเราทำมา
ครับ
ผม
ทำบุญเรามาทำบุญ
ก็บ่ได้ว่าหยังนะครับ
ประเพณีวัฒนธรรมของเราเนาะมื้อนี้ก็ใกล้จะเข้าพรรษา
ครับ ก็ถ่ายทอดไปให้
ครับ
ทั้งอยู่ทั้งไกลทั้งไกลได้รู้จักว่าประเพณีเฮาเป็นจั่งใดนะครับ
อืม
ครับผม
แล้วก็
ทำบุญเข้าพรรษาก็มีชาวบ้านมาทำบุญ
ครับบางคนก็บ่มีโอกาส
อืม
ได้เบิ่งนะครับ ว่าบ้านเฮาเป็นจั่งใดแหน่ ผู้อยู่กรุงเทพผู้อยู่ต่างประเทศพุ่นก็เพิ่นเบิ่งก็โอ้ ก็คิดฮอดบ้านจั่งซี้นะครับ
อืมแม่นๆๆครับ นั่นแหละครับผม
ครับ
ขอบพระคุณท่านพ่อผู้ใหญ่ครับ
ขอบคุณพ่อผู้ใหญ่เหมานะครับผม
ครับ
เดี๋ยวสิพาไปเขาครัวได้ป่ะเนี่ย
ครับเดี๋ยวเราไปครัวครับพี่น้องหลังจากถามความรู้สึกกัน
ก็มาร่วมกันวันนี้เป็นวัน
นี่เนาะบรรยากาศ
เข้าพรรษา
ทีมแม่ครัวนะครับ
เก็บล้างเช็ดอย่างดีเลยนะ FC นะคว่ำลงตะกงตะกร้านะครับคนละไม้คนละมือ นะครับ เป็นการ
เอากล้องมาเอากล้อง
ทำงานแบบสามัคคีนะครับของชาวบ้าน นะครับ
เจ๊เจ๊
นี่นะครับ เดี๋ยวเรามียูทูบเบอร์อีกหนึ่ง
เราส่งตัวแทนเนาะ
ท่านนะครับส่งตัวแทนเข้าไปช่วยนะครับเนาะคือเดี๋ยวพี่ลองเข้าไปช่วยนะครับความสะอาด
เอาใส่เกือบแหมถอดให้ยัง มันจะลื่น
แล้วก็ได้เป็นไรระวังลื่นนะครับถอดเด็ด นะฮะอย่าลื่นนะ
อย่าไปซอยเด้อบ่ได้เป็น
นู่นนี่ก็จะเข้านะ
อันนั้นเขาเจ้าเด้อ
ช่วยกันอย่างเงี้ยฮะ FC นะครับก็ขออนุญาตนะครับเนาะ
ก็
ช่วยเก็บอย่างนี้เลย ก็ได้ขออนุญาตกับแม่ครัวแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้ว
ขออนุญาตเรียบร้อยในการถ่ายทำคลิป นะครับในการถ่ายทำลงในช่อง
พอผู้ใหญ่ไปเรียกมาเลยเนาะเมื่อกี้
ครับพอผู้ใหญ่เป็นคนไปเรียกมาเลยนะบอกว่า มาถ่าย
ถ่ายทำ
มาถ่ายทำเกี่ยวกับการ เขาเรียกว่า ของกลุ่ม แม่ครัวนะครับในการเก็บกวาดนะครับหลังจากฉันเสร็จแล้วอย่างเงี้ยนะครับเราเห็นความสามัคคี
ชาวบ้านนะ
นะครับ
ที่ดีนะ
ก็มีทุก
ได้เห็น
ที่แหละ
ทุกที่ทุกที่
ทุกที่นะครับก็
ประเพณีของชาวพุทธเรา
ใช่
คนไทย
ก็จะมีแผนกแม่ครัว
แม่ครัวก็จะเก็บกวาดล้าง
ล้างถ้วยล้างจานแล้วคนนึง
ใช่
จะเป็นแผนกที่กลับบ้านหลังเพื่อน
เก็บหมดเรียบร้อย เนาะ
จะเป็นแผนกที่กลับบ้านหลัง
เก็บหมดแล้วถึงจะกลับกันใช่ไหม อ๋อสุดท้ายเลย
เพื่อน ล้างถ้วยล้างจานเก็บชามเรียบร้อยนะ
อืม นะครับ
ก็เสร็จก็จะ กลับที่หลังเลยแหละที่หลัง
ที่หลังสุดเลยเนาะ
ใช่ครับ
คนที่กลับที่หลังสุดก็คือนี่แหละครับแม่ครัว นะครับครัวจะ
ยากกัน
มาแต่เช้านะครับมาแต่เช้ามาจัดมาเตรียมนะครับเนาะ
ต้อนรับ แต่ละที่ พี่น้องเขาได้เห็นน้ำเนี่ย
เตรียมเสร็จนะฮะจัดทำอาหารเรียบร้อยมาเก็บ
ให้เขาถ่ายนะ เวลามาทำบุญ
กวาดล้าง นะครับแล้วก็เก็บเข้า
หลังจาก น้ำร่วมกันแล้วเพิ่นก็ล้างถ้วยล้างจานร่วมกัน
โรงครัว นะครับ
นี่เป็นประเพณีบ้านเราประมาณนี้
กลับบ้านหลังหมู่ก่อนไหม
ช่วยกันเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับโอ้ สามัคคีอย่างมากนะครับของชาวบ้าน
ลุงสวัสดีครับ กวนลุงกัน
กลับก่อนครับ
นี่ครับอัปเดตล่าสุดนะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะครับเราจะเดินทางต่อ ตามลุงไป นี่ครับบรรยากาศในวัดเนาะ กี่ก็เป็นบรรยากาศในครัวนะครับ โอ้ถุงทองถุงทอง นี่เป็นด้านหน้าวัดนะครับด้านหน้าวัด อัปเดตล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเราตามลุงไปนะครับผมตามลุงไป นี่ครับ บรรยากาศล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อเดี๋ยวรอลุ้นนะครับว่าลุงจะพาเราไปไหน เจอก็กัก เจอยกจาก นี่ครับ วันนี้ก็อิ่มบุญกันทั่วหน้านะครับโอ้เมื่อกี้เป็นภาพความประทับใจนะครับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับบ้านจำปาดงนะครับเรียกพวกเรานะครับทีม YouTube เบอร์นะครับเข้าไปถ่ายชาวบ้านนะครับชาวบ้านก็อยากให้เราถ่ายทอด วิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับออกสู่โลกโซเชียลนะครับเป็นการล้างถ้วยล้างจานนะครับหลังจาก ทำบุญเสร็จนะครับเป็นภาพความประทับใจความสามัคคีของหมู่บ้านจำปาดงนะครับ ซึ่งเป็นภาพที่น่ารักมากนะครับ ต้องขอขอบคุณทางผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ชาวบ้านจำปาดงนะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ นิมิตหมายที่ดี ที่มีต่อทีมงานของพวกเรานะครับลุงพลป้าแตนแล้วก็ยูทูบเบอร์นะครับ กับชาวบ้านนะครับ เป็นเรื่องที่ ดีมากๆเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณชาวบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ พวกเราก็จะ ขอเดินหน้าทำความดีต่อไปนะครับ ผมเดี๋ยวรอลุงนะครับรอลุงรอรถลุงมา ก็อัปเดตล่าสุดเนาะ นี่เป็นบรรยากาศ นี่เป็นห้วยนะครับ เนี่ยเป็นห้วยด้านหน้าวัด อันนี้เป็นทุ่งนา เดี๋ยวรอลุงออกมานะครับ เมื่อกี้เห็นขยับรถมาแล้ว ก็อัปเดตล่าสุดนะครับ ที่วัดจำปาดงนะครับ ชาวบ้านต้อนรับดีมากนะครับ กระแสตอบรับ ดีสุดๆเลย นี่ลุงมาแล้วลุงมาแล้วให้เราตามลุงไปนะครับ นี่นะครับ อัปเดตล่าสุด ใบบุญมาแล้วตามใบบุญไป ไม่รู้ไปไหนตามไปก่อนนะครับผม โอเคนะครับ อัปเดตล่าสุดประมาณนี้นะครับ คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับ เกี่ยวกับ คลิปนี้นะครับ ก็เป็นภาพความประทับใจนะครับ จากชาวบ้านจำปาดงกับทีมงานยูทูบเบอร์เรานะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ